โอ้โห บุรุษผู้มาพร้อมกับสายฝน บูป่าบูดงมาครับ ได้หยังล่ะ
ได้กบมาแล้วครับ
โอ้โห
แฟนเพลงเรียกร้อง
พี่น้องเคยเห็นเขียดจับกบบ่ครับ มาแล้วครับ <laughs> เมนูเด็ดครับ มื้อนี้ทนกระแสเรียกร้องบ่ไหวครับ แฟนๆ ขอมา จัดให้ครับ บ่เคยขัดครับผม ต้มกบครับ อบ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  เก็บบักพริกใส่ต้มกบกันครับ สดๆ จากต้น ตรงหน่วยแดงๆ นะพี่เนาะ หน่วยแดงๆ ด้วย โอ้ ต้นใหญ่หลาย ต้นบักพริกก็ได้ สูงท่วมหัวครับ ต้นบักพริกเนี่ยนี่ ในการครับ เอาครับ กบมีความคาวนะครับเนาะ เราก็ต้องย่างซะก่อนครับ ย่างดับคาวซะก่อน จัดไป ย่างดับคาวซะก่อน หม้อเดือดแล้วครับ ใส่เครื่อง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียม พริกสดครับ บุบๆ มาจักหน่อยครับ พริกสด เครื่องแน่นๆ จักหน่อยครับ ดับคาว ดับคาว ใส่เกลือครับ เกลือแกง เกลือแกง ตามด้วยผงนัวครับ เหยาะ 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 อ้าว บ่ใส่บ่นัวตัวเพิ่นว่า คนหอมๆ ครับ นี่แหละครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ย่างพอดับคาว พอหอมๆ นะครับเนาะ ยามต้มน้ำซุปจั่งสิบ่คาวตัว ได้การแล้วนี่ เอาพอสมุนไพรออกกลิ่นออกรส น้ำเขียวปื้อๆ จักหน่อย ใส่กบเลยครับบัดนี้ กบที่เฮาย่างไว้เนาะครับเนาะ ย่างดับคาวแล้วเรียบร้อย บ่หวิดหม้อครับ ใหญ่หลาย <laughs> จะแม่นหม้อน้อยก็บ่จัก เอาครับ มาต่อยเอาสมุนไพร เอาแต่พุ้นมาเลย เอาแต่พุ้นมาเลย เอาแต่ไกลๆ มาพุ้นน่ะ ง่าแก่มันน่ะ เออ นี่แหละครับ เอา มา ง่าหนึ่งเลยทีเดียว ต้นใหญ่ ต้นโต ครับ ใส่สมุนไพรลงไปครับ ใส่เบิดก้านเลย สะใจขนาด เอาครับ ใส่พริกขั่ว พริกทอด พริกแห้งทอดครับ เพิ่มมิติความเผ็ดและความหอม หลังจากต้มถิ่มไว้ประมาณ 20 นาทีนะครับ เรามาเริ่มปรุงรสกันครับ บัดทีนี้ นี่แหละ ใส่น้ำปลาหอม
ๆ มีกระสิ
ครับ ใส่ใบขามอ่อนครับ เพิ่มความเปรี้ยว ได้เผ็ดได้นัว เราเติมเปรี้ยวครับผม ได้การขนาดครับ เมนูนี้พอดีมีเอฟซีเพิ่นขอมาครับ กินแต่ซี้นแต่เนื้อแต่ไขแท้ว่าซั่นว่า ขอต้มกบแหน่ว่าซั่นว่า จัดให้ครับผม ต้มส้มแซ่บๆ เลย ใส่ใบกะเพราออกหน่อยครับ เพิ่มกลิ่นหอมตัวบัดนี้ กลิ่นหอมแบบเผ็ดร้อนครับผม ดับคาวไปในตัว ตักเลยครับ บัดทีนี้ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมรับประทาน ตัวเอฟของแท้ เอฟเอฟเลยครับ กบเอฟ กบเอฟ สี่ตัวโล 3 ครับ มื้อนี้ สดฮ้อนๆ สดฮ้อนๆ เดี๋ยวซิมน้ำกันเด้อ จั่งใด โอ้ กลมกล่อมดีครับ มีนัว มีเผ็ด มีส้ม ที่สำคัญบ่คาวเลย หอมห่วยๆ เลย สมุนไพรหลาย หอมพริกทอด พริกขั่วด้วยครับ คาวอยู่คาวเดียวเบิด เบิ่งขากบพี่น้อง กบออกกำลังกายดี ขาตัวใหญ่ โอ้ย เบิ่งเนื้อแล้วครับ แน่นๆ เลย ใส่ลูกโดดได้ไหม ฮ้อน
ฮ้อนวาบ
มันฮ้อน ฮ้อนวาบ เนื้อกบแน่น มีความหวานนะครับ น้ำมันสด โอ้ นี่กบไข่พร้อมตัวนี้ไหม
นั่นเลยตัวหนึ่ง
สุดยอดเลย ไข่กบ มันก็คือกันบ่กับไข่อึ่ง โอ้ หลายอยู่ตัวนี้ ไข่ใหญ่ ไข่ใหญ่ พูดนะครับ
บอกแล้วมึงบ่ได้ซื้อหรอ
บอกกูบ่ได้ซื้อ กูซื้อ 45 แล้ว
มาถึงตับถึงไข่เลยว่าเข้าไป ใส่เขาลูกโดดที่เขา
เยียหลุด กูสั่นบ่อยากเขาอ่าน
คำอยู่ดีมีแฮงเลยว่าเข้าไป
30 เดี๋ยว 30 สามตัวเลยเดี๋ยวอ่าน เดี๋ยวเลยไปซื้อ 73 473
มันกึบกึบกึบเลย
หนึ่งล่าง
ไม่กลางครับ
ว่ากูถึงนี่แม่ง ปีครบรอบ 8 ปีมันออก 24 บ่ กูเห็นก็ 4 84 กูนี่นะ เนี่ยกูมาบอกความเงียบอ่ะ
มึงขาครับพี่น้องเอ้ย ขาบักใหญ่เลย
กูไปบอกพวกมึงบังน้อง
ที่เด็ดครับ
มีคงประมาณ
เอาหมดนั่นเลย
ประมาณ 2 คน มากะคนอยู่หลาย
จัดหนักจัดเต็ม
ก่อนว่าไปเป็นข้างขับ
เนื้อแน่นดีครับ ฝีมือขนาดเลยบ่าวจั่ว มื้อนี้ตากล้องเป็นเชฟเองครับ แม่บอยรับหน้าที่ซิม เปื่อยนุ่มครับ
ยัดแยง
มาสบตามันยังไงวะ
เอาหน่อยแล้วว่ายะ เอาหน่อยเอ้ย จูบปากขึ้นมาเนี่ยมาสั่นเลย
ไข่ครับ โอ้ มื้อนี้ได้กินกบไข่แล้วมื้อนี้บ่ธรรมดา
บ่โฟกัสดีมัน เออ เอาไปเลย
บริการนี่ดี ขาหน้ายำดูกได้อยู่ ขาหลังบ่ไหว <laughs> ขาหลังดูกไง ขาหน้าพอยำได้ครับ ใส่ลูกโดดทุกคำเลย สายเผ็ด ตึงเผ็ดตึงฮ้อน บ่คาวเลยครับสูตรนี้ ต้องเอาไปย่างก่อนเนาะ เจอกับสมุนไพรหลายเท่าไหร่ หอมไปเลย คลิปนี้ก็เด็ดๆ แซ่บๆ อีกคลิปหนึ่งครับผม จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงแฮงใจให้บ่าวบอยซอยถี่นะครับเด้อ แล้วเรามาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ